มีความลิ้นขาวนิดๆจ๊ะเออัศวิน
ไม่จริงหลักฐานเลย ตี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  แม่รักน้องแต่ว่าแม่รักน้องแต่ว่าหนูรักน้องแม่ไม่ต้องรักน้องเลยตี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 
ทำไมไม่ให้แม่รักน้องอะ
เอชิตาชิตาเช ก็แม่อะไม่รักหนูอ่ะ
ก็แม่รักหนูรักน้องสองคนนั่นแหละ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย แม่เกิดน้องโตแล้วหนูขอ มีพี่ได้ไหมอะ
ก็พี่ระดาไง
แม่หนูขอ หนูขอมีพี่สองคน วัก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  ตาตาไอ้แม่ให้หนูทำไม
ไม่ได้ถ่าย
ใคร แม่
แผลบแผลบแผลบ
เสียง
เอ โอ เอ อา เอ เอ
อดีตไม่สำคัญปัจจุบันพี่รักเมีย เออ เออ ฮะ
อือหือ กลิ่นมาเต็ม กลิ่นมาเต็มเลย กลิ่นมาเต็มจ้า
ซื่อซื่อซื่อ เล่นเล่น ไม่ ลิ้นเล่น
จะกินอีกแล้วเหรอครับ
ที่ตะปี น่าเล็บลิ้นน่ะ
ลิ้นขาว
เป็นคนที่หล่อมีเสน่ห์ นี่ตาหวานนี่จมูกโด่ง ปากเตอๆนี่นี่นี่เสน่ห์มากเลย หล่อพ่อเลยเนี่ย จุ๊บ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  ปากเตอๆ อุ้ย ฮะ โอ้ตาบดีวะ
ตอนนี้โดน โอ้โห ตัวนี้จ๋าไอ้พลเล็กจ๋า หน้าคนหน้าหล่อจังเลยนะ ไอ้คุณป้า ป้า ตอนนี้โดน โอ้โห ตัวนี้จ๋าไอ้พลเล็กจ๋า หน้าคุณหน้าหล่อจังเลยนะ ไอ้คุณป้า ป้า
วิ โอ้ยลูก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  เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมอะไรเนาะ
เพิ่มพัฒนาการค่ะ
หมอเหม็น เหม็นมาก
บะยะอึฮึ เต็มจอหน้าบานมากค่ะ เพราะว่ากินเก่ง